<laughs> ตกลง
เอ็ดนี่เป็นกายมันจะเช็คที่จึงถุงไม่แห้งก็กายเหมือนมันเกิน
อ่า
อาจารย์ทำก็เองก็เองทำมาจึง เมืองมันนั่นที่เลยพี่เหลืองเดี๋ยวว่า
อ่า
<laughs> เขาก็เองกันน่ะ ก็อัน สภาวะอำนาจแล้วก็เขาดิเต็กจะมันน่ะเมื่ออัน
มันเรียกอะมันเรียก
เออมันเต้
เมื่อ
มันเต้ง
ดิงเมืองเลยถึงนั่งแสนวีปุ่นอ่ะ
เออ
ถึงแสนวีปุ่นอ่ะ
สองพันสามเอ็ดอ่ะ
อ่า
เอาช่างก็ปัดสามปัดสามร้อยสามเอ็ด
อ่า
เขาเต็กนี่ เต็กเขามาเต็กเจียงตุงน่ะ
อ่า
แล้วก็ข้าเจียงตุงกับอายะทำตุงให้รู้
อ่า
ก็เก็บปัญหาตัวเขาให้ได้เขา
มันเมื่อ
ซับอยู่เนี่ย
วันโนสุขัง
มันมือ
มันกินหวานจงมีลาภ
ก็มามามือก่อนนี่มันมือเนาะ มาไหน จะไปกาที่ไหนอีกเนาะ
อ่า
คืออะไรอยู่อัน วันไม่อันนั้น
มันมืออย่างละ
เมื่อเมื่อตั้งเขาใจลิงเมืองหมดเด้อ เจ้ากลางเสือเมื่อยามเป็นถ้ำตูถ้ำหมดเด้อ
เหตุอัน
อ่า
เดี๋ยวจะถูกที่มาให้เอาไปน่ะ
เออได้เอาตัวตัวถ้ำในเตรียมเป็นไผ่ใต้เหรอ
เออ
เออ เป็นเตรียมนั่นจัดจัดจัดเวชันตะร้อนนั่น
ใส่ถูกที่มาว่ะ
เออเออจะ
เออ อันสังขารไต้เป็นนั่นเนี่ยมาจอบอัน เออเขา ใจพุ่งนุ่มลูกกับข้า
อ๋อใส่พงหนุ่ม
เออ อันเป็นนี่ใจถูกช่างอ่ะ ช่างก็ใจอยู่อันใจ กับคือว่าที่มึงนี่
จะจะ
โอ้ถูกขึ้นเลยว่า
จะ
อ๋ออ๋ออันนี้ถูกเชียงใหม่มา
เออ เจ้าเจ้ากลางเสือเนี่ยก็เฮียนถึงเชียงใหม่บนน่ะ
เออเออใจอ่ะ
เออ
เชียงใหม่ออกเชียงใหม่เขาเห็นออกเชียงใหม่มาอันนี้
เออ
เอาถูกที่มา ออกอันช่างก็ ม่อน
เออมอนมอน
เออ
ลิงมอน
ศาสนานี่เขามอนในไทยนี่มือกันน่ะ
เจอเจอ
เขามาอันไทยแดมอนนี่เขามือกันนี่อันศาสนานี่เขามามือกันนี่
อืมจะ เขามาเมืองมอน สุวรรณภูมิอ่ะ
เออ
สุวรรณภูมิเนี่ยมันว่าเมืองมานเมืองไทยเมืองไต้ เมืองมอน
ขนหิ้ง
กาลีกุนเฮง
เปิ้นว่ากำเปิ้นว่านี่เออ
กุนเฮงกุนเฮง
ขุนหิง
เขาห้องว่ากุนเฮงอ่ะ
ขุนหิง
เออมันมีน้ำไหลในกลางเมืองอ่ะเยี่ยวก็มีมีก่อมีกุนอ่ะ มีเหงอ่ะ
มีหิง
มีเหงหนึ่งมีพันหนึ่ง
เออ
เออ
หวานเด้อ
เดี๋ยวเอาเมืองสูในล่วงมาถึงน้ำโค้งพุ่นอ่ะ
เออ
อ่ามีเหงมีพันอะ
กำกุดเถาละไว้นี่มึงขุนเฮง ขุนเฮงนี่มัน เออคุณมันนั่นว่าคุณ จินนาป่าทุบพระกยุโกแกนเก้ย
เออจ้ะมีน้ำน้ำน้ำ
เออ
น้ำห้องน้
เขเข้าว่าล่ะพอเขาเมืองก็ได้ขึ้นน้ำมันไหลกับเมืองนี่
เออำเออจ้ะ
ก็ไหลกินอยู่ เมืองยางนู้นเขากระเต้น บนอยู่บนอยู่
เออ
เมืองยางอันเนี้ย
เออ
ก็เลยเมืองได้ได้ขึ้นนำเลย ไหลทักกับเมืองนี่
เออ
อันนี้เข้ามาหันเมืองลามาสามนี่
พอพอเรายามเมื่อเที่ยวเนาะ
เออ
ยามเมื่อเที่ยวเมื่อไปเมื่อเนาะกุนหิงเนาะกุนเฮงอ่ะ
คนนี้เกี่ยวนะ
เดี๋ยวอ่ะ ลูกในเมืองเจียงตุง
เออ
ลูกเจียงตุงเมื่อดวงตา
เออ
ดวงตาเมื่อเมืองเปียง
เออ
เมืองเปียงเอาขึ้นลอยโค้ง ลงลอยโค้งข้ามลอยโค้ง
ที่สิเขานี่ คุณเมืองลาแต่ปะค่านั่นหรอ
เออ
ใกล้เมืองลาอยู่ก็ยังปวดนึงอยู่อ่ะ
เออ
เจ๊แอคเอ็นก็อยู่ขุนเฮง
เออ
ขุนเฮง
มีน้ำลายอ่ะของน้ำ
โอ้ น้ำดีหลายเฮือดีกันนะนะ
เออเจ้าเจ้า
บ่มีน้ำเห็ดการสักออกไป
เจ้า
พอที่สั่งว่าทำเมืองจึง
คน
ป้อมนำนะ
เออเจ้า
น้ำขึ้นน้ำบ่แห้งก็แห้งขาดแน่
เออเจ้าเจ้า
ขึ้นเนี่ย
หนองดุงก็แห้งเนาะ
เออ
ซึ่งอันนี้ ซึ่งว่า
แห้งขาดแก้ก็มีเนี่ยน้ำขึ้น
ผมเอาไม้ให้ดูดิเอาไม้กุยไหมอ่ะไม้กุยมีป่ะ ไม้กุย ไม้กุยไม้ไม้นั่นน่ะไม้บ้านปริกไม้ไปสุดมุ่นน่ะ
ก็กาสีหนึ่งมาตะกา
อ่าเอาเอา เสียง เออเอานั่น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 มีออกนั่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโดนใส่ดิ่งเบิ่งเฮ็ดเนาะ
อ่า อันความความเดียวมันป่องกัน
เขากันปองกัน
เออเออเออ
ใจเฮนี่ ใจขึ้นปองไป